วันที่ 14 มกราคม 2563 เวลา 9:45 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยนางมาริสาสมบัติบูรณ์ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในเขตพื้นที่อำเภอเขาค้อจำนวน 500 ชุดณ ห้องประชุมอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวโดยมีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนเข้าร่วมโอกาสนี้นางมาริสาสมบัติบูรณ์ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้กล่าวถึงความห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมีต่อราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเขาค้อพร้อมทั้งเข้าเยี่ยมและมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอเขาค้อจำนวน2รายจากนั้นในเวลา 14 นาฬิกานางมาริสาสมบัติบูรณ์ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมคณะเดินทางไปยังหอประชุมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอหล่มสักจำนวน500ชุดเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวพร้อมทั้งกล่าวถึงความห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมีต่อราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอหล่มสักและเข้าเยี่ยมมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอหล่มสักจำนวน2รายทั้งนี้สถานการณ์ภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ปีงบประมาณ 2563 ได้รับอิทธิพลจากร่องความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดเพชรบูรณ์มีสภาพเป็นภูเขาสลับที่ราบจึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีและในช่วงฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวจัดโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยยอดภูและจากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวของผู้ประสบภัยหนาวมีการขอรับความช่วยเหลือจำนวน 1,000 คนการให้ความช่วยเหลือขณะนี้มีการแจกจ่ายเครื่องกันหนาวช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดแล้วรวม 1,000 ผืน นายประกอบบุญกาลสอนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าพลพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่นำอาหารกล่องเครื่องดื่มชูกำลังน้ำดื่มมอบให้กับทีมงานของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 18 บ้านซำอีเลิศโดยการนำของนายสนิทชัยวันพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 36 ซึ่งได้รับการสนับสนุนกำลังพลทหารจากพลตรีชูศักดิ์สงวนบุญญพงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 รวมถึงชาวบ้านและจิตอาสาจำนวนทั้งสิ้น 50 คนทั้งนี้ในช่วงของฤดูแล้งของทุกปีจะมีไฟป่าเกิดขึ้นบริเวณสำนักสงฆ์เขาถ้ำพระทางผู้ใหญ่บ้านและพระสงฆ์ได้ร้องขอกำลังจากทหารป่าไม้อบต.และจิตอาสาร่วมด้วยช่วยกันทำแนวกันไฟโดยหวั่นเกรงว่าจะเกิดเหตุไฟไหม้ป่าทำให้เกิดความเสียหายต่อต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์ป่าเป็นประจำสำหรับสำนักสงฆ์เขาถ้ำพระนั้นตั้งอยู่ในหมู่ที่ 18 บ้านซำอีเลอร์ตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์มีพระไพรวันสันทธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เขาถ้ำพระเมื่อก่อนนั้นเป็นที่พักของพระสงฆ์ที่ธุดงค์ไปมาและมีทหารที่มาร่วมรบต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อได้มาพักอาศัยเป็นการชั่วคราวเนื่องจากบริเวณสำนักสงฆ์มีถ้ำอยู่หลายจุดและหลังจากปี 2532 โดยประมาณได้ก่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์โดยตั้งชื่อว่าเขาถ้ำพระซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยขึ้นมาในถ้ำได้เล่าให้ฟังว่าในช่วงที่มีสงครามกับคอมมิวนิสต์ได้ถูกยิงถล่มถ้ำพังเสียหายบางส่วนซึ่งในส่วนที่เสียหายนั้นได้มีโครงกระดูกโบราณซึ่งเป็นกระดูกของมนุษย์โบราณและยังได้ขุดพบขวานโบราณหม้อโบราณและยังเจอลูกปืนชนิดต่างๆซึ่งคาดว่าจะเป็นกระสุนที่ทหารใช้ในการสู้รบปัจจุบันสำนักสงฆ์เขาถ้ำพระได้มีการพัฒนาและสร้างองค์พระใหญ่สีขาวดูสวยงามไว้ที่ยอดภูเขาซึ่งจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนถ้าท่านจะเดินทางขึ้นอำเภอเขาค้อในเส้นทางสายนาง่วเขาค้อโดยทางสำนักสงฆ์เขาถ้ำพระกำลังพัฒนาทำบันไดขึ้นสู่ยอดภูเขาเพื่อเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของตัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และตำบลท่าพลซึ่งทางได้ขึ้นไปจะสามารถเห็นวิว 360 องศานอกจากนี้กำลังจะมีการพัฒนาให้มีจุดจอดรถของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวโดยเป็นเส้นทางผ่านขึ้นอำเภอเขาค้อซึ่งระยะทางห่างจากถนนสายหมายเลข 21 เพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ฟู้ดแพนด้าสยายปีกบุกตลาดเพชรบูรณ์หลังพบพฤติกรรมการบริโภคเปลี่ยนไปโดยหันมานิยมสั่งจองผ่านแอปมากขึ้นโดยการคัดเลือกร้านอาหารอร่อยนานาชาติภายในจังหวัดมาให้ลูกค้าได้ลิ้มลองโดยไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อมั่นใจได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดได้อีกทางหนึ่งด้วยนายธีรวัฒน์ศรีแพงผู้จัดการฟู้ดแพนด้าสาขาภาคเหนือตอนล่างเปิดเผยว่าสถานการณ์ปัจจุบันโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในเกือบทุกกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรมการกินที่หันเข้ามาเน้นความสุขสบายมากขึ้นทั้งนี้จะด้วยเวลาที่รัดตัวการทำงานที่ต้องเร่งรีบดังนั้นพฤติกรรมของผู้บริโภคจึงเปลี่ยนไป เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันโดยเฉพาะในเมืองที่มีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ซึ่งพบว่ามีการสั่งซื้ออาหารไปบริโภคทั้งโดยส่วนตัวและภายในครัวเรือนกันมากขึ้น แต่ยังติดปัญหาในเรื่องของการเดินทางไปร้านอาหาร หรือการโทรสั่งจองที่ค่อนข้างมีข้อจำกัดในด้านการส่งสินค้ารวมถึงระยะเวลาที่ยังไม่แน่นอน ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบโจทย์ต่อความต้องการของลูกค้าดังกล่าวทางฟู้ดแพนด้าจึงได้เปิดสาขาในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยเล็งเห็นว่าเพชรบูรณ์นั้นเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างมาก มีนักท่องเที่ยวปีละกว่า 2,300,000 คน ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนปีละกว่า 95 ล้าน9แสนบาท นอกจากด้านการท่องเที่ยวแล้ว ความมีชื่อเสียงด้านอาหารของจังหวัดเพชรบูรณ์ยังเป็นหนึ่งในจุดหมาย ให้นักท่องเที่ยวจากหลากหลายเชื้อชาติ อยากที่จะลิ้มลองความอร่อย และฟู้ดแพนด้าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาร่วมพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดให้เติบโตไปด้วยกัน จึงได้มาเปิดให้บริการเพื่อให้นักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ลิ้มลองความอร่อยของอาหารหลากหลายเมนูได้ง่ายๆนายธีรวัฒน์ยังกล่าวต่อว่าสำหรับในช่วงแรกจะมีร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการกับฟู้ดแพนด้ากว่า 100 ร้าน โดยมีพื้นที่ให้บริการในรัศมีไม่เกิน 6 กิโลเมตรจากที่ตั้งของร้านอาหารต่างๆ รวมทั้งจะมีลูกค้าที่สั่งซื้ออาหารจากฟู้ดแพนด้าตามเป้าที่วางไว้ภายในไตรมาสแรกของการดำเนินงานธุรกิจ โดยมั่นใจจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดได้อีกทางหนึ่งด้วย ทั้งนี้สามารถสั่งอาหารผ่านฟู้ดแพนด้าได้ 3 ช่องทางได้แก่ผ่านเว็บไซต์ www.foodpanda.co.th สั่งผ่านแอป Food Panda ระบบ iOS Food Panda on App Store และสั่งผ่านแอป Food Panda ระบบ Android Food Panda on Google Play Store โดยเริ่มให้บริการในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2513 เป็นต้นไป
ไม่ว่าต้องเจอกับอะไร ก็ส่ง พบเมนูสุดคุ้มให้คุณอร่อยเต็มที่ได้แล้วถึง 6 มกราคม
สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้รับประกันครบถ้วนออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาค่าแรงฟรีตลอดชีพจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 056 701 777
คุณคะ
อือฮึ
พอดีฉันแอบมองคุณมาสักพักแล้วนะคะ ช่วยรับไว้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
เปิดอ่านเลยก็ได้ค่ะ
คือจริงๆผมไม่ได้ป่วยหรอกครับ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
คนของแผ่นดินเราไม่เคยสิ้นในอุดมการณ์
สุขเกิดจากการได้ไม่จีรัง สุขเกิดจากการให้คือสุขที่ยั่งยืน กลุ่มคนของแผ่นดินร่วมกับรายการกำลังใจของสวท.เพชรบูรณ์ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญใหญ่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กับกิจกรรมต่อลมหายใจให้เธอครั้งที่2เพื่อจะซื้อเครื่องอบฆ่าเชื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2563 นี้
ทุกทิศทั่วแคว้นแดนไทย
โรงพยาบาลศรีเทพเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง มีประชากรในความรับผิดชอบประมาณ 70,000 คน ครอบคลุมพื้นที่ 7 ตำบล 106 หมู่บ้าน ปัจจุบันเครื่องนึ่งอบฆ่าเชื้อเครื่องมือแพทย์ใช้งานได้เพียง1เครื่องอีก2เครื่องชำรุดเนื่องจากใช้งานมานานกว่า 27 ปี อุปกรณ์การแพทย์ทุกชิ้นต้องผ่านการนึ่งอบฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย หากขาดเครื่องดังกล่าวงานทุกอย่างต้องหยุดชะงักรวมทั้งงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเครือข่ายอีก 9 แห่งด้วย
ให้โลกสดใส
สนใจสนับสนุนกิจกรรมและร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธาได้ที่กลุ่มคนของแผ่นดิน 0872106040 รายการกำลังใจ 0818879392 หรือไปร่วมบริจาคได้ณโรงพยาบาลศรีเทพในวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2563 นี้
เมืองมะขามหวาน อุทยานห้ามหนาวสีเทพเมืองเก่า เขาคอแดนอนุสรณ์ นครพ่อขุนเทิดทูนไว้
สวัสดีครับ ผมเกวรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเชิญชวนนะครับทำบุญกันนะฮะมีรายการสมัครวิ่งที่เทศบาลเมืองหล่มสักร่วมจัดกับมูลนิธิโรงพยาบาลหล่มสักนะครับ ก็นำรายได้ทั้งหมดไปซื้อเครื่องกระตุ้นหัวใจนะฮะก็มี fun run 3.5 กิโล fun run 5.5 กิโลมินิมาราธอน 10 กิโลนะครับ ค่าสมัครทั้งหมด 390 บาท แล้วก็ VIP 1,000 บาทครับ เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มวิ่งกันวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ใครมาสมัครก็จะได้เสื้อตัวนี้ไปด้วยนะครับ นี่ มาสมัครกันเยอะนะครับทำบุญกันเยอะครับผม
ไอ้ต้น ทำไมไม่เข้าออฟฟิศคอยดูนะจะฟ้องหัวหน้า
เอ้าจ๋อง
หัวหน้า
เขาอยู่ทำงานกันที่นี่ทั้งคืนเลยพี่ พี่ไม่ได้อ่านเมสเสจผมเหรอ
ไม่เสียอะไรวะ
ทำงานที่บ้าน save เวลา save พลังงาน
เตือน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 โอ้โหทำงานก็ต้องทำที่ออฟฟิศสิลุกเลย
Smart Home ช่วยจัดการบ้านและ save พลังงาน
ขอโทษลูกค้านะครับที่มาประชุมสายครับ ขอโทษหัวหน้านะครับ
จ่องมันไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอ
ประชุมออนไลน์ save เวลา save พลังงาน
ขอโทษครับหัวหน้าผมไม่รู้จริงว่าวันนี้จะต้องมาประชุมออนไลน์ที่บ้านต้นครับ ชิบหายแล้ว
ตกลงจ่องมันมีไลน์ไหม
Co-working Space save ค่าใช้จ่าย save พลังงาน
ทำอะไรก็ไม่ดี คนรุ่นเก่าอย่างผมอะสู้คนรุ่นใหม่ไม่ได้หรอกหัวหน้า
ลงมาเถอะพี่
ไม่ลง
ลงมาเถอะ
ไม่ พี่มันไร้ค่า
หยุดเถอะ
หยุดฟูมไฟ
หยุดบังแสงโซลาร์เซลล์ได้แล้วนู่น
Solar Rooftop save ค่าไฟ save พลังงาน
ผมว่าวันนี้ผม กลับบ้านดีกว่า
ผมขอโทษครับหัวหน้า ผมขอโอกาสวนรถไปส่งนะครับ เชิญครับหัวหน้า ผมเช็ดเบาะเงาวับเลยครับ
ผมว่า คุณกับผม มันคนละทางกัน เพราะทางของผม มันต้องเท่ และประหยัด
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า save น้ำมัน save ค่าใช้จ่าย
น้องๆครับ ยังไงอะให้พี่ไปขับรถไปส่งนะครับ
พี่จอง เรียกรถแล้วนะ บาย
แอปเรียกรถไปด้วยกันประหยัดทั้งพลังงานและเวลา
ทำไมทำอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะ พี่เหมือนคนกำลังหลงทาง
หลงทางเหรอพี่ ก็
ใช้แอปนำทางดิพี่
แอปนำทาง save เวลา save พลังงาน
จริงๆ ถ้าเราลองคิดดูดีๆ เนี่ย นวัตกรรมมากมายเลยนะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประหยัดพลังงาน เราแค่ต้องช่วยกัน ช่วยชาติ ช่วยองค์กร และใครๆ ก็จะชื่นชมจองเอง
เปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้นวัตกรรมประหยัดพลังงาน
สนพ.เราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน